โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอย่างบีบ
สวัสดีครับ
Studio นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็น episode ที่ 5 แล้วนะครับ เราจะมาทำฟาร์มสไลม์นะครับ
ครับผม
โอเคที่จริง episode ที่ 5 เราก็ได้ถ่ายทำไปรอบนึงนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าเนื่องจากมีปัญหาด้านเสียงนะ เหมือนเดิม
เลย
โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็มาพามาอัปเดต map นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ทำห้องตกปลานะครับ นี่ครับเป็นที่ตกปลา นี่ก็เป็นกล่องเก็บของ ชึบ อ่าฮะ แน่ แล้วผมก็ได้แบบถอนบ้านแถวๆนี้นะครับ โอเค เอานิ่ง นิ่ง
นิ่ง
โอเคนะครับ เราจะมาทำฟาร์มสไลม์ครับ อย่างแรกก็คือต้องหา chunk ก่อนนะครับ นี่ครับ กด F3G นะครับ เราก็จะเห็น chunk อย่างนี้ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องหาสไลม์ chunk นะครับ ก็คือ chunk ที่สไลม์จะเกิดนะ เราก็จะขุดลงไป ตรงนี้แล้วกัน เป็นทางลงนะครับ
โอเค
อ่าฮะฟอร์ดระวังอย่าขุดดิ่ง
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนขอขึ้น
โอเค โอเคครับตอนนี้
ของ
<laughs> ผมก็มาถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Y6 นะ
ตรงไหนที่หล่น
โอเค อะไรเนี่ย เราต้องทำบันไดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ สักครู่โบนัส นี่เลยดิ จะวางบันได เอาวางไม่ได้งานทุบทอชแป๊บ
ที่ขูดเขาหายไปหมดเลย
วาง
ดาบด้วย
เฮ้ย โอเค วางได้ละ สวย ปึ๊บ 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 โอเค ฮะ เราวางผิด โบนัส <laughs> เราต้องวางฝั่งนี้
เอาไหน
ขอไม้หน่อย
เดี๋ยวนะ ขอวางบันไดแป๊บก่อน
ดาบก็ด้วยดาบ
ขอวางบันไดแป๊บ แล้วก็ทุบฝั่งนี้ เรียบร้อยยัง โอเคครับ โบนัสทุบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นช้าง
ขอดาบนะ ขอดาบนะ
ดาบ อ๋อ นี่ไงดาบฟอร์ด โยนละ อ่าฮะได้ยัง
ที่
ที่ขุดละ
ขุดหินน่ะที่ขุดหิน
อ่ะ นี่ อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ขอขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับว่าเราต้องคำนวณก่อน สักครู่ นอนก่อนไหมมันมืดอ่ะ
ไป
โอ้โบนัสนะครับตอนนี้ โบนัสอยู่ด้านบนเรา อย่าอุดนะโบนัส เขาถือดินไว้ แต่เราถือดาบแล้ว นานี้ โอเค
ที่ขุดเหล็กเขาอ่ะอยู่ที่เองไหม
ที่ขุดเหล็กอ่ะ
มีอยู่แล้ว
ไม่มีนะมีอันเดียว
โอเคโอเค
ของเขาเนี่ย ไป อู้โกเลมอีกตัวหนึ่งสวยเราจะได้ทำได้หลายชั้น โอเคครับตอนนี้ก็เราจะทำการเปลี่ยนอาชีพ มาช่วยขุด ปึ๊บ
ไม้เข้าไปไหนหมดเนี่ยอยู่ที่เองป่ะ
ไม้เหรอ
รวมไม่นั่นแหละที่เอง
ไม่มีไม้ มีแต่บันไดไม้
ปึ๊บ
ปึ๊บ เฮ้ยอันสุดท้ายไม่ต้องทุบใช่ไหม
ไปก็ได้ ปึ๊บ
อ่ะโยนให้ละ
เห็นไหมเนี่ย
โอ้โกเลม
โอ้
สวย อ่ะฟอร์ด ฟอร์ดนิ่งนะตอนนี้
ได้ยินเขาไหมปึ๊บ
ได้ยินได้ยิน
ไรโบนัส
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เสียงมันเบาๆอ่ะ
โอ้
ไปหลับยัง
ฮีโร่คาเดมี่ต้องดู The Movie ก่อนดูภาคสี่ไหมครับ
ไมฮีโร่อะ ไม่รู้ดิ
ต้องก็ได้มั้งมันไม่เกี่ยวกันนะ
มันเราจะไปดูยังไงเขาให้อยู่บ้านนะใช่ไหม
ก็ไม่รู้
โอเค จะทำฟาร์มต่อนะ ปึ๊บ อ้าว 3G โอเคตรงนี้ก็คือช้างที่เราต้องการนะ ซึ่งพอเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ให้ตักน้ำแป๊บ โอ้ โอเค เราจะโดดลงไปแล้วนะ บึ๊บ โอเค อ่าฮะ
โอ้
นั่งตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดชั้นไป ใช้ในการดู ปึ๊บ เอา pickaxe แตก มันใหม่ อ้าวมันเลยมาหนึ่งชั้งแล้วนี่ อันนี้ใครอุดอ่ะ มันเลยมาถึงตรงนี้แล้ว <laughs> ขุดเกิน อุดอุดอุดตรงนั้น โอเค อ่าฮะ ขยายก็ได้นะ ขยายให้มันเป็นสองทาง โอเค เราขุดเรียบร้อยนะครับ โอเค ผมก็จะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ใช่ ต้องขยับไปหน่อย โอเค เราก็นับมาจากตรงนี้ครับ 8 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคครับ อันนี้ก็คือตรงกลางนะ แล้วก็วางอันนี้ไปเลย hopper นะ 1 เอา วางผิดโบนัส เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องวางกล่องก่อน กล่อง 1 2 3 ปึ๊บปึ๊บ กล่องอยู่ตรงนี้ ใช่ ก็ hopper ต่อมาอย่างนี้ นะครับ โอเค ปอด จากนั้นก็วางแคมป์ไฟบนนี้เลย 9 อัน
ได้เลย
นะฮะ ใช่แล้ว
เคลียร์
อือฮึ โอเค อ้าว นี่ stone มาได้ไง อันนี้ฝากกันไหม
เขาไหนเมื่อกี้เนี่ย
เออใช่ ของมันเยอะมากเลย
ฝาก
ฝากไว้ก่อนแล้วกัน อ่าฮะ 1 2 3 4 5 6โอเค ตอนนี้เราก็จะไปขูดอีกชั้นหนึ่ง ฟอร์ดไป ขูดอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ สูงขึ้นมา เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3
โอ้โห
โบนัสเป็นไร
โดนไฟลวก
อ้าว โดนไฟลวก อือฮึ
สูงกี่บล็อกนะเพื่อน
อันนี้
ยาวไปเท่าไหร่
3แหละ ใช่ สักครู่นะครับ ผมขอตัวไปขูดแป๊บ อัดคลิป โอเค ท่านผู้ชม ตะกี้ผมลืมนะ เราต้องทำอย่างนี้ด้วย โอเคนะครับ เป็นการกันสลามออก ใช่แล้ว นี่แหละการสลามออกนะครับ โอเค แล้วก็วางด้านบนด้วย โอเคเราทำการวางด้านบน อย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ปักทอช นั่นแหละ โอเค ขอตัวขุดแป๊บไปตกใจไหมฟอร์ดตกใจไหม
โคตรเท่เลย
<laughs> ตกใจไหมตกใจไหมดิ
ไม่ได้มันลิงไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ฟอร์ดเจอ diamond เหรอ เฮ้ย ไปดูแป๊บ
เนี่ย
เฮ้ย อู้ อู้ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลย
เซียน
diamond อู้
ทำฟาร์มอยู่ดีๆนะ
ฟอร์ด ซึ่งแปลว่าเราต้องใช้ silk touch ขุดไป silk touch
ได้ละ โอเค สีก้อน
โอเคครับ เราทำ
ยางแรม
โอ้โห เป็นไง หาสลามได้เพชรอะ ไปขุดต่อ โอ้น่าจะอีกนานเนาะ
โบนัสเขายังไม่ได้เลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขุดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ต้องทุบ torch ก่อน แล้วต้องวางตำแหน่ง
พูดอะไรฟอร์ด
torch ที่ถูกต้องนะครับ
ยังไม่ได้ epic เลย
มันจะ ผล อ้าว
โยนให้แล้ว
มีที่เพิ่มเปล่าก็ยังไม่ได้อะ
อ้าว อยู่ที่เขาเนี่ย เอาไป
โอเค thank you
ได้ปุ๊บเสร็จเลยฟอร์ดเอ้ย โอเคนะครับ วิธีการวางก็คืออย่างนี้นะครับ
เผื่อไว้
3ช่องนะ 1 2 3 ใช่ แล้วก็วางดิ นี่ โอเค แล้วก็มุมอื่นๆ 1 2 3 1 2 3 ใช่ 1 2 3 จากนั้นก็วางตรง
รู้สึกว่าต้องทำโกเลมอีกไหม
ใช่ใช่ แต่เราจะขนลงมาไง เดี๋ยวเราจะต้องขุดดิ่งลงมาอีก
โอ้โห
นั่นไง เป็นไง ถ้าประหยัดก็อย่างนี้แหละ
มา
โอเค ตอนนี้ เราปักท็อตไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ เอา อันนี้อะไรเนี่ย ทุบออก ทุบออก
บักติดบัก
ใครมาวางไว้
อุดไว้จะให้โกเลมลงมา
โอเคนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย
เขาจะปล่อย หรือเปล่า
โอเคนะครับ เราก็ต้องขุดเข้าไปตรงนี้นะ อย่างนี้
เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะปื้มห่างจากบันไดไปเท่าไหร่เขาจะได้ขุดลงไปเลย
แป๊บขอทำทางตรงนี้แป๊บ มันจะได้คิดถูก
งั้นเขารออยู่ข้างบนนะ
เจอเหล็ก เจอเหล็ก อ๋ออันนี้โบนัสขูดขึ้นไปเหรอ
เหล็กนี่ใช่หรอ
โบนัสนี่ขูดขึ้นไปใช่ไหม
ไม่ใช่
ขุดลงไม่ดีกว่า
ไม่รู้ดิ โบนัสต่อดินขึ้นไปน่ะ
ห่างจากบันไดไปเท่าไหร่อ่ะเขาอยากรู้
ขูดขึ้นไปดีกว่ามั้ง โอเค อ่าฮะ โอเคผมจะทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชึบวางน้ำไว้
เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม
ว่า
บอก x กับ z หน่อย
อ๋อพี่กัดเหรอ
ใช่ใช่ จะได้ขูดถูก
ฮะอย่าพิมพ์ไปอย่าพิมพ์
เป็น3 3
279กับ130
โอเค
279 130ไม่กด ตรงนี้ โอเค ด้านบนมีเหล็กอยู่นะ
ออกเดี๋ยวเดี๋ยว279130ใช่ไหม
ใช่ เขาเห็นชื่อเองอยู่
แล้วก็ อีกอันหนึ่งอ่ะ ถัดไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม ใช่ป่าวะเนี่ย จะได้ขุดทีเดียวไปเลย
ก็คือมันจะเป็น3 คูณ 3อ่ะอันนี้คือตรงกลางอ่ะ
อันนี้คือตรงกลางใช่ไหม
ใช่ของ3 คูณ 3อ่ะ วิฟอร์ดลาพิส ลาพิสลาซูลี่ ตรงนี้เราต้อง
จะดินหน่อย
ตรงนี้ห้ามขุดนะครับเนื่องจากเดี๋ยวโกเลมมันหนีออก นั่นแหละเราจะวางน้ำทำไมเนี่ยเออเนาะการฟอร์ดตกลงมาใช่ใช่ฟอร์ด จะตายไหมเนี่ยถ้าลงไปเนี่ยฟอร์ดวางบล็อกสูงๆหน่อย มุมไหนก็ได้วางบล็อกสูงๆหน่อยฟอร์ด ช่วยฉันด้วย ลงอย่างนี้แล้วกัน ชึบ อ่าฮะ ชึบ แล้วก็นี่ ฟอร์ดรู้สึกไงบ้างกับที่ขุดเร็ว เอาเขาเงียบไปแล้วนะครับกับโบนัส
สุดยอดสุดยอด
โอ้ โห โคตรตกใจฟอร์ดจะใต้ตีนเขาขุดเองใต้เท้าเขาอย่าเขาขุดเอง ขุดตรงอื่นไป คือเสียวตกลาวาไม่ใช่อะไร
มีด้วยเหรอ
ระวังระวังไม่แน่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเค โบนัสตรงไหมลงไปแล้ว อุ้ยตรงน้ำพอดีเป๊ะ อุ้ยใช่เขาก็พังแล้วเนี่ย โอเคจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูแปลกๆดูดิ
โบนัสโบนัสโบนัสอันนี้เลย
ให้โบนั
โบนัสครับมาหน่อย
สค้ามาแล้วโยนลงมาเลย
ขอที่ขุดเหล็กนะ ไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์มา
เดี๋ยวขึ้นตามไปนะ โอ้ย ที่จริงเราจะเพิ่มชั้นก็ได้นะฟอร์ดหรือว่าเอาลองชั้นหนึ่งไปก่อน
ลองมา
เราลอง AFK ท่านผู้ชมดูหลังจากนั้น27บล็อก ถ้าเข้าไปอยู่ใกล้สลามอาจจะไม่เกิด โอเคโบนัส The Fat หรือเปล่าเนี่ยดูข้างหูดิ
ไปอ่ะ
คล้าย The Fat อุ้ยตักน้ำไปโบนัสสักครู่ เอาน้ำอยู่นี่
ไหน
นิวนัทเดี๋ยวเขาจะโดดลงไปก่อน
เขาเอาของไปเก็บมัน
ไป ตักน้ำ
お前はもう死んでいる。何？
<laughs> เอาแล้ว กุ๊บกุ๊บได้นำโกเลมมาแล้วนะ ไป คนเลี้ยงโกเลม
ใครกันเฮ้ยวางน้ำเรียงน่ะ
ด้านล่างมีน้ำแล้วด้านล่างมีน้ำแล้ว
โอเค
ไปเพื่อนบ๊ายบาย ไป ไป
โอ้ย
ไป เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ย
<laughs> อายโอ้ยไม่
เฮ้ยเชือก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 
โคตรบาป
อ๋อเออเชือกเชือก เอาไปกับเชือกกันละ
เย่
เรา
ไป
มีแยกสำรองหลังอ่ะ
ใครก็ได้ขอพี่แอ๊กหน่อย เดี๋ยวพวกเองไม่ต้องลงไปละเดี๋ยวเขาจะลอง AFK ไว้ถ้าไม่ได้ผลก็ว่ากันใหม่
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ได้ ผ่านไปสัก เวลาหนึ่งนะครับกี่โมงไม่รู้โอเคเราจะลงไปเลยนะครับไปดูผลลัพธ์ของเรา
ไป let's go
โอเค ปึ๊บ นี่นะครับมีสลามบอลแล้วนะครับ2ก้อนแสดงว่าฟาร์มเราก็ใช้ได้นะครับ
อู้ ครับ
โอเคก่อนเดี๋ยวก็คุ้มแล้ว
เพราะเราต้องการแค่ก้อนเดียวแหละ <coughs> โอเค
เดี๋ยว
ปิดคลิปตรงนี้เลยแหละ
โอเค
ที่แคบช่างมัน
ครับ
โอเคครับ
เจอกันใหม่EP หน้า
ฟอร์ดขายของเลยดิฟอร์ด
ใครอะไรอ่ะ
โอเคนะครับสำหรับ
ใครอะไรอ่ะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ ซีรีส์ Minecraft นะครับผมก็อย่าทิ้งลิงก์ไว้นะ สามารถไปดูได้นะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะไม่งั้นฟอร์ดงอนเหมือนเดิม
ครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> มีการถอยลงมา <laughs> สวัสดีครับสวัสดี